ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทเท่านั้นครับผม ราคาเพียง 479,000 บาทสำหรับใครที่อยากได้รถไว้ทำกิน เจ้า Hilux Revo คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือก สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเซลต้อมอาร์มโฮมค่ะ วันนี้เรามาอยู่ในช่วงรายการพังคาตีนกันนะครับ วันนี้เคยเป็นกันไหมครับ ที่ว่าออกรถมือสองขับไปซ่อมไป คลิปนี้เรามีรีวิวกันให้ดูว่ารถมือสองมีดีและแตกต่างยังไงจากมือหนึ่ง วันนี้นะครับเรามาอยู่กับเจ้า Hilux Revo ปี 2017 คันนี้กันมาดูกันว่าคันนี้พิเศษยังไง เรามาเริ่มดูจากด้านหน้าของมันเลยดีกว่ากับเจ้า Hilux Revo ตัวนี้จะเป็นตัว J ปี 2017 เครื่อง 2004 ราคาเพียงแค่ 479,000 บาทเท่านั้น ผ่อนเริ่มต้นที่ 8,000 กว่าบาทสำหรับใครที่สนใจเจ้า Hilux Revo ไว้ใช้งานทำมาหากิน เรามาดูภาพโดยรวมของมันกันบ้างดีกว่า เขาเรียกว่ามาดูฟังก์ชัน เขาเรียกออปชันของมันก่อนแล้วค่อยไปดูฟังก์ชันข้างใน โอเคครับ คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ สีสวยๆเลย แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมของเจ้า Revo เดิมโรงงานอีกหนึ่งคันครับ ล้อก็เริ่มไล่มาจากด้านข้างนะครับ คันนี้ก็จะเป็นล้อเดิมกระทะโรงงานรัดด้วยยาง กู๊ดเยียร์ปี 2021 คือยางใหม่มากนะครับ คันนี้ต้องบอกว่ายางใหม่มาก ยางปี 2021 เลยก็คือยางปีนี้เลย แล้วก็เริ่มไล่จากด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นกระจกไฟเลี้ยวเหมือนเดิมครับ กระจกโครเมียม รอบข้างก็คือไฟเลี้ยว มือเปิดโครเมียมเดิมโรงงานครับคันนี้ ต้องบอกว่าสวยๆอีกหนึ่งคัน เป็นไงครับ เป็นไง ด้านข้าง เริ่มมาดูด้านข้างกันแล้วครับ เป็นไงครับ สวยมากๆใช่ไหมครับ กับเจ้า Hilux Revo เดิมๆ คันนี้เครื่อง 2.4 ด้วย 5 เกียร์ สวยๆ อีกหนึ่งคันครับผมสำหรับใครที่อยากได้รถไว้ทำกินไว้ใช้งาน ต้องบอกเลยครับ คันนี้สวยมาก แล้วก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้ลูกค้าได้ตัดสินใจในการเลือกซื้อครับผม ข้างมือข้างหลังก็เริ่มจากด้านหลัง ด้านหลังก็มือเปิดโครเมียมเดิมโรงงาน โอเคครับ Toyota Hilux Revo เดิมโรงงาน เป็นไงกันบ้าง รอบคันคันนี้บอกเลยว่าสวยจริงๆ รถเดิม ปี 2017 ใหม่มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้รถไว้ใช้งานไว้ทำกิน ไม่ว่าจะเป็นรถไปขนของขนผักขนหมู โอเค หรือว่าขนผลไม้หรือไว้ทำกินเดินทางไกลคันนี้ แนะนำครับผมเรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่า มาไอทีแล้ว ด้านใน โอเค คันนี้ก็จะเป็นตัว Smart Cab เปิดแคปได้นะครับ ข้างในจะเป็นเบาะผ้าดำโรงงานเลย แล้วก็ลำโพงเครื่องเสียงทุกอย่างใช้งานได้ครบ สีสวยๆอีกหนึ่งคันครับ พอดีว่าคันนี้ก็เพิ่งเข้ามายังกำลังอยู่ในช่วงทำความสะอาดกำลังเข้าสปาอยู่ช่วงนี้ยังทำสปาคลีนไม่เสร็จ โอเคนะครับ แล้วก็มาดูด้านในเครื่องเสียงก็จะเป็นเครื่องเสียงเดิมโรงงานของตัวเจ้า Revo คันนี้เลย แอร์แบ็กคู่หน้าอีกหนึ่งคันครับผม เดี๋ยวเรามาดูฟังเสียงกับเจ้า Revo คันนี้กันบ้างดีกว่าครับว่าเสียงรถเดิมๆซื้อจากเต็นท์เราไปไม่มีพังคาตีนแน่นอนครับเพราะผ่านการันตีจากช่างผู้ทำนานมาแล้ว โอเคครับคันนี้ก็เป็นรถทำกินอีกหนึ่งคัน ฟังเสียงเครื่องกันเครื่องเดิมๆ ก็ต้องบอกว่าไม่มีพังคาตีนแน่นอนครับคลิปนี้สำหรับเจ้ารถคันนี้เพราะเป็นรถบ้านเดิมแท้แล้วก็สะอาดมากๆอีกหนึ่งคันครับแอร์เย็นเพลงเพราะมีระบบบลูทูธ USB โอเคโอเคก็คือผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 บาทเท่านั้นครับผมราคาเพียง 479,000 บาทสำหรับใครที่อยากได้รถไว้ทำกินเจ้า Hilux Revo คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยครับผมเรามาดูห้องเครื่องกันดีกว่า พามดาดัมดาดัมคันนี้ก็ต้องบอกเหมือนเดิมครับเครื่อง 2.4 เดิมโรงงานไม่รู้จะอธิบายตรงไหนดีเพราะว่ามันเดิมและมันใหม่ด้วยไม่มีอะไรที่จะติ เดี๋ยวขอหาที่ติก่อน ไม่มีอะไรติคันนี้เป็นเครื่องเดิมสวยๆอีกหนึ่งคันครับแล้วก็คันเดิมสวยๆอีกหนึ่งคันครับตัว R โลโก้ R โลโก้ L อยู่ครบ คันนี้ก็ต้องบอกเลยว่ารถบ้านเดิมแท้ๆสำหรับใครที่อยากได้รถบ้านเดิมไว้ใช้งาน รีบเข้ามาคุยเข้ามาดูเข้ามาจับมาจองหรือว่าอยากมาดูรถตัวจริงสามารถเข้ามาดูได้ที่เต็นท์อาร์มโฮมคาร์สาขาปลวกแดงจังหวัดระยองสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจเข้ามาดูเข้ามาพูดคุยกันได้ครับต้องบอกว่าออกได้ทุกอาชีพโอเคครับผมเป็นไงกันบ้างกับฟังก์ชันด้านในและออปชันด้านนอกของมันเดิมๆสวยๆสำหรับใครที่อยากได้รถบ้านเดิมไว้ใช้งานไม่ว่าจะเข็นผักหรือขายของยกของใส่ของไปตลาดนัดคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับรับรองว่า Hilux Revo คือเขาเรียกว่าเจ้าตระกูลโตต้าเหมาะกับการรถบรรทุกแน่นอนสำหรับใครที่ชอบสไตล์สายว่าใช้งานคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับโอเคครับเป็นไงกันบ้างกับเจ้า Hilux Revo และใครที่หลงเข้ามาดูหรือหลงทางเข้ามาดูไม่อยากพลาดข่าวสารสาระดีๆฝากกดไลค์กด Subscribe ทางอัมโฮมคาร์หรือว่ากดติดตามทางเพจอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงยินดีบริการลูกค้าทุกท่านครับส่วนใครที่สนใจเจ้ารีโวคันนี้หรือโทรมาผมเซลต้อม 0654268882 ได้ตลอดครับผมวันนี้ก็สวัสดีครับ